สวัสดีครับพบกับอั๋นท่อรถไถซิ่งครับวันนี้ สายซิ่งสายดันสายแรงเหมือนเดิม พามาชมสินค้าใหม่ๆแบรนด์อั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับวันนี้ ชมโรงงานขั้นตอนการผลิต หลายรุ่นหลายแบบครับทักมาได้เลยนะครับ สายซิ่งสายดันสายแรงตัวนี้เป็นงานไดครับชุดได เยอะๆจัดหนักกันไปเลย
Okay.
ตัวนี้เป็นงานได2 นิ้วครึ่งครับ สวยๆแบรนด์อั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นไดโชว์พักนะ ตัวนี้สาย M Series นะฮะ MU Series M Series ก็ตัวนี้2 นิ้วยาวเมตร 10ครับตัวนี้ครับปลายไดไทเทใส่ตระกูล MU 495755นะครับ60 M60 M 7095ใส่ได้หมดครับ ตัวนี้ สายซิ่งสายดันสายแรง จัดชุดใหญ่กันไปเลย งานเลดครับงานเลด พันคูณพันชิ้นไปเลย สั่งเข้ามาได้เลย ตัวนี้งานเลด 2.5 นิ้วนะครับ งานเลด อันนี้งานเลด2 นิ้วนะครับแบรนด์อั๋นท่อรถไถซิ่ง มีท่านเลือกมากมายครับ สาย M Series ครับตระกูล M Kubota เป็นท่อ3 นิ้วยาวเมตร 10นะครับ สวยๆเลย สายซิ่งสายดันสายแรง อย่ารอช้าครับ สั่งเข้ามาได้เลย งานสวยๆเกรดพรีเมียม งานไดสีเกรดพรีเมียมงานเลดเกรดพรีเมียม304ครับ สั่งมาเป็นล็อตๆอย่างนี้เลยครับ สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรงครับ ท่อรถอีแท็กอีเหิน ซิ่งซิ่งกันไปเลย เบอร์1เบอร์2ครับค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งครับผมนี่เบอร์2ครับ การเชื่อมนี่คมกริบ ท่อรถอีแท็กอีเหินครับแบบลั่นไม่ลั่นสั่งได้เลย เดี๋ยวน้องๆก็จัดให้ครับ งานเกรดพรีเมียมทุกชิ้นงานนะครับ ข้อต่อข้องอข้อต่อข้อสวม เลท304ปลอดสนิมครับ งานสวยๆงานเนียนๆ ตัวนี้จะเป็นงานไดสีนะฮะ รถไถเดินตามซิ่ง รถอีแท็กอีเหิน แบบลั่นไม่ลั่นสั่งได้เลย สวยๆเลยครับดู ขัดเงาปลายได สีไทเทสวยๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นงานเลสนะฮะงานเลสทั้งชิ้นเลยเลส304ปลอดสนิมครับ ตัวนี้จะเป็นงาน พักแบบมีไส้ลั่นกลางๆนะครับ งานเลสขัดเงาสวยๆเลย ดูการเชื่อมครับเชื่อมงาน เชื่อมอาร์กอนงานเนียนๆสายซิ่งของเรา สั่งเข้ามาได้เลย พี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรงครับ เราจัดสรรสินค้าดีๆให้พี่น้องนะฮะบางท่าน ทักมาก็ทักที่เพจเลยอั๋นท่อรถไถซิ่ง by:ALEX ท่อซิ่งนะครับ หรือทักแชทนะฮะที่ add ไลน์มาเลย 0634566452 นะครับ อั๋นท่อรถไถซิ่งเรา ตัวนี้จะเป็นชุดข้องอสวม บางท่านถามว่าทำไมแพงมาดูขั้นตอนการผลิตเลยครับพี่น้อง กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับ ข้องอ สวมต่อท่อเดิม ปากแบนปากกลม สั่งเข้ามาได้เลยครับ จะมีการเสริมความแข็งแรงให้นะครับมาดูเลยดูเลยแต่ละชิ้นงานเรา กว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับ กว่าจะถึงมือพี่น้อง ละเอียดยิบครับการเสริมความแข็งแรง ก็งอสวมปลายท่อเดิมปากแบนปากกลมครับมีหมดเลย เสริมกันให้เลยเสริมความแข็งแรงขันน็อตอย่างดีครับเบอร์17ดูการเชื่อมเลยครับ บางท่านถามมาราคา ทำไมถึงแพงนี่แหละครับขั้นตอนการผลิตเลส304ไม่เป็นสนิมครับปลอดสนิมเลยพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรง วันนี้เราดูรายละเอียดนะฮะในการผลิตท่อรถไถซิ่งค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งนะครับ ดูครับกว่าจะได้ชิ้นงานให้พี่น้องได้ไปใส่กัน หล่อๆเท่ๆกว่าจะได้แต่ละชิ้นนะครับดูขั้นตอนการผลิตเลย ปัดเงาขัดเงา ทำการ ให้อย่างดีเลยพี่น้อง การเชื่อมชั้นหนึ่งครับช่างเบอร์หนึ่งครับช่างเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งการเชื่อมออโต้นี่เกรดพรีเมียมครับ การเก็บงานเก็บท่องานไดงานสีงานเลสมีหมดนะครับ สายซิ่งสายดันสายแรง ดูการเชื่อมครับ เชื่อมมาก้อนให้อย่างดี แข็งแรงรับประกัน ไม่หักครับของค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งไม่โยกไม่หัก แน่นอน ประกอบเสร็จใส่เสร็จนะครับ ประกอบเสร็จใส่เสร็จ เตรียมซีลเก็บของให้เรียบร้อยครับข้องอข้อสวมข้อต่อ แพ็คอย่างดี ซีลกันอย่างดีนะครับ ดูการเก็บงานนะครับของค่ายอั๋นท่อสายซิ่งเราเป็นห่วงใยลูกค้านะฮะ สายซิ่งสายดันสายแรง ทุกท่านครับรับประกันได้เลยซื้อสินค้าที่ค่ายอั๋นท่อรถไถซิ่งไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การเก็บงานการซีลเก็บของเก็บท่อครับให้อย่างดีเลย กว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ ดูได้เลย เลสก็สั่งมาเป็นล็อตๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับค่ายอั๋นท่อสายซิ่ง ตัดก็ตัดแบบปลาย automatic กันไปเลย การทำข้องอข้อต่อสวมครับการกด ไฮโดรลิกอย่างดีครับแข็งแรงทนทาน ค่ายอั๋นท่อสายซิ่งของเรา เนียนๆสวยๆกันไปเลย ฝากแนะนำนะฮะช่วงท้ายๆคลิปนะฮะ สำหรับสายซิ่งสายดันสายแรง ช่วงนี้ก็ออกใหม่ล็อตใหม่ครับสำหรับรถอีแท็กนะฮะ รถไถเดินตามซิ่ง ออกใหม่มาใหม่คลอดแบบลั่นลั่นทุ่งให้พี่น้องเลย ลั่นไม่ลั่นเนี่ย ไม่ลั่นไม่เอาตังค์นะฮะ สายซิ่งสายดันสายแรง ถ้าไม่ลั่นทุ่งแล้วไม่เอาตังค์ครับ ตัวนี้ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาจัดมา งานเนียนๆสวยๆ การเชื่อมงานการเก็บงานครับ สุดยอด รถไถเดินตามซิ่งรถอีแต๊กอีเหิน สั่งเข้ามาได้เลย คลอดงานใหม่ชิ้นใหม่ครับ ครับช่วงท้ายคลิปนะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรง และท้ายคลิปวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับ ช่อง อั๋นท่อรถไถซิ่ง by:ALEX ท่อซิ่งในช่องทางของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่น้องสายซิ่งสายดันสายแรง ฝากกดติดตามให้รัวๆไปเลยพี่น้อง กดติดตามให้ฝากสายซิ่งสายดันสายแรงทุกท่านนะ คลิปนี้ท้ายคลิปผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ